จริงก็จริงอยากให้มันมีหลายเมือง มากกว่ากรุงเทพนะครับ คือจริงๆทุกประเทศเรามันก็รวม มาเป็นประเทศกรุงเทพมากๆจนเกินไป ซึ่งหลายทรัพยากรมันก็ไม่ถูกกระจายออกไป
ครับ
คือถ้าถามผมก็คงจะต้องมีเมืองมหานครเนี่ยให้มากขึ้น การจะมีมหานครมากขึ้นได้ก็ต้องพัฒนาอย่างที่เมื่อกี้พี่บุญยืนหรือว่าแบร์พูดละ เรื่องไม่ว่าจะเป็นขนส่งสาธารณะ เรื่องการกระจายงบประมาณกระจายอำนาจต่างๆ ถ้าถามว่าไอ้พวกนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นจากการเขียนในรัฐธรรมนูญทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
บริหารจัดการได้ดีกว่านี้ได้ ถ้าถามในสโคปผมคิดว่ากรุงเทพปัจจุบันน่ะความยากมันน่าจะเป็นเรื่อง การที่เหมือนจะมีอำนาจแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจมันจำกัดประมาณหนึ่งคือหมายความว่า อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่บนฟุตบาทเนี่ย ทางกรุงเทพมหานครก็ดูแลเป็นเทศกิจดูแล
ครับ
แต่เมื่อไหร่ถ้าพี่แผงลอยเข็นลงไปบนถนนเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจเป็นผู้ดูแลละ เพราะว่ามันก็เป็นอำนาจจราจรของเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
หรือ ถ้าทุกคนเห็นฟุตบาทเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายหลายคนมากเลยที่เกี่ยวข้องนะ ฟุตบาทก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเสาไฟ เสาสื่อสาร เรื่องของท่อประปา ท่อไฟฟ้า มีเจ้าของเต็มไปหมดเลย การที่จะดูแล ภายใต้อำนาจของกทม ก็ไม่ได้ง่ายนักนะครับ หรือว่าเรื่องจราจรที่เราเห็นรถติดทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องใช้ เป็น10หน่วยงานเลยที่จะดูแลทั้งหมด
อืม
ว่าจะเป็นอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราไปดูเจ้าของเต็มไปหมดใช่ไหมครับ รถเมล์ก็มีต้องให้ทาง กระทรวงทางขนส่งทางบกเป็นคนดู เราเพิ่งจะได้รับมอบโอนวินมอเตอร์ไซค์มาดูอะไรเงี้ยหรือว่าหลาย ๆ อันก็จะไม่ได้เป็นอำนาจโดยตรงของกรุงเทพมหานคร ซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันที่ทำให้การบริหารมหานครเนี่ยต้องมี ความเขาเรียกอะไรประสานงานที่แบบสุดยอดจริงอ่ะมันถึงจะออกมาเป็นเมืองแบบ เมืองที่ดีขึ้น
ครับ
กว่านี้ได้ งั้นถ้า หลายอย่างเนี่ยผมคงไม่พูด แบบชัดๆละกัน แต่ว่าถ้าเรามีอำนาจชัดเจนมากกว่านี้ มีอำนาจที่เบ็ดเสร็จมากกว่านี้ในเรื่องต่างๆ ในการบริหารเมืองเนี่ย ผมว่ามันอาจจะดีกว่านี้ได้ครับ ซึ่งถ้าเราไปดูการบริหารเมืองในหลายมหานครเนี่ยผมยกตัวอย่างลอนดอนก็ได้ ลอนดอนก็จะมี Greater London Authority คล้ายๆกับเนี่ย Bangkok Authority อย่างเงี้ย แต่ว่าเขา Greater London เนี่ยทำอยู่แค่ 4 เรื่องเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเขตเป็นคนทำเองหมด
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง เขาดูตำรวจเอง เขาดูขนส่งสาธารณะเองอย่างเงี้ยเขาดูเรื่องภัยพิบัติที่เป็นเรื่องใหญ่ ๆ เอง เขาดูเรื่องเศรษฐกิจเองสี่เรื่องเอง
อืม ครับ
แต่ว่าเขต เนี่ยก็จะดูเรื่องอะไรเขตก็จะดูเรื่องขยะเนี่ย
อืม
เขตก็จะดูเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องชุมชน community อะไรเขตก็จะเป็นคนดูเอง นั้นจะเห็นได้ชัดว่า มันไม่เหมือนกับกทมที่เหมือนเราดูหมดเลยแต่อันนี้มันมีการแบ่งที่ชัดเจนแล้วก็อำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จในเรื่องที่แบ่งมา
ครับ
อันนี้ผมว่าคือสิ่งที่ถ้าเรา ทำให้กรุงเทพมีตรงนี้ที่ดีขึ้นได้อาจจะไม่ต้องทั้งหมดก็ได้อาจจะทำทีละเรื่องก็ได้นะครับ ก็จะดีขึ้นมาก มากกว่านั้นเรื่องการเก็บเงินเหมือนกัน จำได้ว่าพอคุยกับ เพิ่งเจอ ผู้ว่า ของ เมืองในเกาหลีจำชื่อไม่ได้
ครับ
เชจูเชจูเขามีประชากรเนี่ย ประมาณเพียง 6-7 แสนคนเอง
ครับ
แต่เขามีรายได้มากกว่าเราเนี่ย 2-3 เท่านะ คือรายได้เราเนี่ยค่อนข้างน้อยเทียบกับ ปริมาณประชากรซึ่งประชากรเราเนี่ยก็เป็นประชากร register หรือว่าลงทะเบียนเนี่ย 5.6 ล้านคนแต่ถ้านับคนที่มาใช้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไปกลับเนี่ยเป็น10
ครับ
ล้านเลยนะ
อืม
แต่ว่าบ้านอยู่นนทบุรีบ้านอยู่ปทุมธานีไปกลับเนี่ยใช้รายได้ทั้งหมดเนี่ยเรายังจัดเก็บได้มากกว่านี้ในมุมมองผมนะอย่างเช่นภาษีโรงแรมเนี่ยเรายังเก็บไม่ได้ในขณะที่ภูเก็ตเนี่ยเก็บภาษีโรงแรมแล้วใช่ไหมครับภาษีบุหรี่ภาษี
อืม
พวกนี้เราก็ยังเก็บไม่ได้เพราะว่าในพรบ พระราชบัญญัติเรายังไม่ได้ให้ตรงนี้ นั้น ถ้าเราสามารถปลดล็อกพวกนี้ได้เนี่ยผมว่าเราก็จะสามารถมีเงินมากขึ้นมีเงินมากขึ้นก็แปลว่าเรามาทำโครงสร้างพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนได้มากขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้กรุงเทพดีขึ้น สุดท้ายผมว่ากรุงเทพ มันขนาดเนี่ยมันมี character ที่ต่างกันมากนะ
ครับ
มันคงหาคนที่รู้ทุกเรื่องอะยากอย่างเช่นถ้าไปทางฝั่งตะวันออกหนองจอกเนี่ย
อืม
ก็เป็นเชิงเกษตรละ
ครับ
ถ้าอยู่กลางเมืองก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าไปฝั่งธนเนี่ยมีคลองมีวัฒนธรรมมีเรื่องของศิลปะวัฒนมันก็เป็นอีก character หนึ่ง
ครับ
นั้นจะหาคนที่เข้าใจทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่ง่ายแต่ถ้าเราสามารถที่จะมีการปกครองที่มีคนที่เข้าใจแล้วก็มีอาจจะมีการเลือกโดยประชาชนผสมกันเนี่ยอาจจะทำได้มากขึ้น ก็คิดว่า ถ้าการ บริหารจัดการมีการกระจายอำนาจมากขึ้นก็อาจจะดีขึ้นครับก็โดยรวมผมคิดว่า อยากมีอำนาจที่ เบ็ดเสร็จมากขึ้นในบางเรื่องให้อำนาจเต็มไปเลย ถ้าเรื่องไหนไม่ให้ก็ไม่ต้องให้เลย
อืม
จะได้มันชัดๆไปว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ เรื่องของการจัดเก็บงบประมาณที่อาจจะมากขึ้น แล้วก็เรื่องของการกระจายอำนาจในบริบทที่แตกต่างคงไม่ได้พูดว่าต้องเลือกตั้งผอเขตทั้งหมดนะ
ครับ
เพราะบางเขตมันก็เล็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นการแบ่งตาม บริบทที่แตกต่างนะก็อาจจะดีขึ้นครับ
อาจจะพอท่านรองพูดถึงการดูแลแต่ละเขตเนี่ยมันเหมือนสขไหมที่หายไปในรอบนี้ มันทำให้การกระจายอำนาจมันน้อยลงไหม
ก็ พอดีผมยังไม่เคยบริหารตอนที่มีสขแต่ก็ทุกคนก็พูดถึงเหมือนกันแต่จริงๆสกก็เป็นกลไกที่เป็นอำนาจตรงนะครับ
ครับ อืม
จำได้ว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเจอสกเนี่ย เขาพูดได้ทุกคือเขารู้หมดเลย บางทีรู้แบบรู้ละเอียดว่าใครเป็นใครเลยเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่จริงๆแล้วประชาชนเลือกมาเขาจะรู้ประเด็นทุกๆอย่าง
ครับ
ก็ถ้ามีสขก็อาจจะดีแต่ว่าในมุมผมบางเขตเนี่ย จริงๆก็สามารถบริหารรวมกับบางเขตได้ ส่วนบางเขตก็ควรจะ ใหญ่ไปหน่อยก็อาจจะต้อง
ควรจะต้องแยก
ใช่คือบางเขตเนี่ย200,000กว่าคน
อืม อืม
แต่บางเขตเนี่ย50,000คน40,000คนอย่างเงี้ยมันห่างกันหลายเท่ามากอะแต่ว่าเวลามีฝ่ายเนี่ยอย่างเช่นทำงานมี10ฝ่ายมี10ฝ่ายเท่ากัน
อืม ครับ
บางเขตมีโรงเรียนเดียว บางเขตมี34โรงเรียนแต่ฝ่ายมีฝ่ายเท่ากัน
อืม เจ้าหน้าที่เท่ากัน
เจ้าที่เท่ากันแต่ว่าลูกจ้างก็หรือว่าอาสาสมัครอาจจะแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าถ้ามันยุบบางอันมองเป็นภาพใหญ่มากขึ้น มองประชากรมากขึ้นดูว่าประชากรต่อพื้นที่แล้วก็จัดสรร มอง character มากขึ้นบางโซนอาจจะต้องมีแบบฝ่ายวัฒนธรรมไหมสมมตินะ
อืม
บางโซนอาจต้องมีฝ่ายที่ดูเกษตรไปเลยไหมอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
มันอาจจะทำให้การบริหารมันลงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ฟังท่านรองศานนท์แล้วยัง ได้กลิ่นอายของการที่ แม้กระทั่ง